วันที่ 26 เมษายน ปี 1986 นาทีที่โลกหยุดหายใจ เวลา 1:23 นาทีของวันที่ 26 เมษายน ปี 1986 กลายเป็นวินาทีที่โลกไม่เคยลืม เมื่อเตาปฏิกรณ์หมายเลข 4 ของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ Chernobyl เกิดการระเบิดครั้งใหญ่กลางดึกในเมืองปริเพียตประเทศยูเครน ซึ่งขณะนั้นยังเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียต เหตุการณ์เริ่มต้นจากการทดสอบระบบความปลอดภัยของโรงไฟฟ้า แต่สิ่งที่ควรจะเป็นการจำลองกลับกลายเป็นฝันร้ายของจริง การทดสอบครั้งนั้นเต็มไปด้วยความผิดพลาด ทั้งจากการออกแบบระบบเตาปฏิกรณ์แบบ RBMK ที่ไม่มีโครงสร้างตัวควบคุมอัตโนมัติในยามฉุกเฉินที่เพียงพอ รวมถึงการตัดสินใจของเจ้าหน้าที่ที่ละเลยข้อจำกัดด้านความปลอดภัย ทีมวิศวกรได้ปิดระบบควบคุมที่สำคัญหลายตัว โดยหวังจะเร่งผลการทดลอง ทันใดนั้น ความดันภายในเตาปฏิกรณ์ก็พุ่งสูงเกินจุดที่ระบบจะรับไหว แกนปฏิกรณ์หลอมละลาย และแรงดันไอน้ำขยายตัวอย่างรวดเร็ว ก่อให้เกิดการระเบิด2ครั้งติดกัน หลังการระเบิด ฝุ่นกัมมันตรังสีปริมาณมหาศาลถูกปลดปล่อยสู่ชั้นบรรยากาศ กระจายออกไปไกลนับพันกิโลเมตรในเวลาไม่กี่วัน แต่ในเวลานั้นไม่มีใครในเมืองปริเพียตที่หลับไหลอยู่รู้เลยว่า พวกเขากำลังหายใจเอาอากาศปนเปื้อนรังสีเข้าสู่ร่างกาย เจ้าหน้าที่ดับเพลิงได้เข้าระงับเหตุในทันที โดยไม่มีอุปกรณ์ป้องกันใดๆ พวกเขาเข้าไปด้วยมือเปล่า เพียงเพื่อพบว่าความร้อนที่รู้สึกนั้นไม่ใช่ไฟ แต่คือรังสีที่เผาผลาญร่างกายอย่างเงียบเชียบ หลายคนเสียชีวิตภายในไม่กี่วัน และคนอีกจำนวนมากต้องเผชิญโรคเรื้อรังตลอดชีวิต เหตุการณ์นี้จึงไม่เพียงทำลายโรงไฟฟ้า แต่ยังทำลายศรัทธาในระบบการควบคุมพลังงานของโซเวียต และปลุกโลกให้ตื่นจากภาพฝันของนิวเคลียร์ที่ปลอดภัย Chernobyl จึงไม่ใช่แค่ความล้มเหลวทางเทคนิค แต่มันคือหายนะของความประมาทที่มนุษย์ก่อขึ้นเอง